สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปกินหมูทอดกอดคอกันนะคะ โดยหมูทอดกอดคอจะเป็นแฟรนไชส์น้องใหม่จากทางบาร์บีกอนค่ะ หรือว่าเป็นของทางบริษัท Food Passion นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมาเปิดเป็นแฟรนไชส์ร้านขายหมูทอดค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามากันที่สาขาบิ๊กซีบางปะกอกค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายนะคะ เห็นชัดเจนว่าหมูทอดกอดคอค่ะ อันนี้เขาก็จะมีเขียนรายละเอียดเมนูนะคะ ทุกเมนูเนี่ยเขาจะแถมกระเทียมทอดด้วยนะคะ นี่จะเป็นราคาต่างๆค่ะ มีแบบจัดเซตด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเด็ดของร้านที่เขาจะขายแยกออกมาก็คือจะเป็นแจ่วปลาร้านะคะ ชุดละ 25 บาทค่ะ อร่อยมากๆ ร้านเขาจะได้รับมาตรฐาน GMP ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเลยนะคะ รับรองว่าสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็น สินค้านะคะที่เขาขายที่ร้านค่ะ ก็จะมีเป็นหมูสามชั้นทอดกระเทียมนะคะ เป็นไก่ทอดกระเทียมค่ะ เราก็สามารถจัดเซตได้ด้วยนะคะ เป็นแฟรนไชส์ค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์นี้ได้เลย หรือว่า add ไลน์หรือว่าติดต่อทางช่องทาง Facebook Fanpage หมูทอดกอดคอได้เลยนะคะ ที่ร้านเขารับคนละครึ่งด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เราซื้อมาราคา 80 บาทนะคะ ที่เราซื้อมาวันนี้ เขาจะมี สโลแกนด้วยค่ะ เพราะชีวิตไม่เคยหมุนกอดคอสู้ไปด้วยกันค่ะ อันแรกก็จะเป็นตัว แจ่วบองนะคะ มีข้าวเหนียว2ห่อค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วให้มา2ถุงนะคะ เราซื้อเมนูก็คือเป็นหมูสามชั้นทอดนะคะ เราก็จะเป็นไก่ทอดกระเทียมค่ะ โดยทุกเมนูที่เราซื้อมาเขาจะแถมตัวกระเทียมทอดมาให้ด้วยนะคะ อร่อยมาก มีน้ำจิ้มแจ่วค่ะ จิ้ม ตัวข้าวเหนียวของเขาเนี่ยก็จะมีความนุ่มนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มมากจนกินแล้วรู้สึกแบบอู้ว้าวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ส่วนน้ำจิ้มแจ่วเขาก็ทำออกมาได้รสชาติดีเลยค่ะ หมูสามชั้นทอดของเขาก็ไม่มันจนเกินไปนะคะ แต่เราว่าตัวที่อร่อยที่สุดของทางร้านเขาเป็นแจ่วบองค่ะ ตัวปลาร้ามันจะไม่ใช่เป็นกลิ่นปลาร้ามาก แล้วก็รสชาติทำออกมาได้ดีเลยค่ะ เราซื้อมา หนึ่งกระปุกใช่ไหมคะพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งมันหมด เราก็เลยไปซื้อเพิ่มอีก2กระปุกมาไว้กินค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ